ทุกคน ตอนนี้นะคะเราพามาถึงจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะคะ นี่ค่ะ วิวก็แบบนี้เลยนะคะ มีเราอยู่สองคน บรรยากาศหลังฝนตกค่ะ อากาศเย็นๆประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาได้นะคะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่ามันน่าจะความเย็นน่าจะแบบอุณหภูมิลดลงนะคะ นี่มาดูเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ นู่นนะคะภูเขาสุดลูกหูลูกตาเลย ธรรมชาติ แล้วก็มีเมฆหมอกนะคะ ไหล ตอนนี้นะคะเขากำลังไหลผ่านตัวเรานะคะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะ มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพเดินทางไม่กี่กิโล ไม่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ โอเค โอเค